สิบหก มิถุนายนวันเลือกสวระดับจังหวัด ประธานกกตตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกสวจังหวัดราชบุรี ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เห็นได้ชัดนะครับว่าของจังหวัดราชบุรีซึ่งมีผู้เข้ารอบทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด คนจาก ยี่สิบ กลุ่ม ท่านเองก็คงจะเห็นนะครับว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งในแง่การจัดการบริหารจัดการ แล้วก็ความร่วมมือของผู้สมัครที่จะต้องมารายงานตัวตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกา ก็ทราบว่าก็มาใกล้จะครบแล้วนะครับ กระบวนการก็จะเริ่มในอีกไม่นาน
วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด จังหวัดราชบุรี โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตำรวจตรีวชิรพงษ์อมราพิทักษ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี นายณัฐกรคงเดชา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสังเกตการณ์ พบว่าการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้แจ้งซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ กติกาที่ต้องปฏิบัติให้กับคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภา และผู้สมัครได้รับทราบและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ความพร้อมเหล่านี้เนี่ยสะท้อนได้เห็นจากการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดก็มาด้วยนะครับ ที่จะมาช่วยกันเรียกว่าสนธิกำลังในการจัดเตรียมจัดการเลือกวันนี้ให้เป็นไปโดยความเรียบร้อยมากที่สุด ความพร้อมของเจ้าหน้าที่ก็ได้ฝึกฝนซักซ้อมความเข้าใจ เก็บเกี่ยวบทเรียนที่ได้รับจากการเลือกระดับอำเภอมาใช้เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วครับ แล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นผู้สมัครก็มีความเข้าใจในกฎกติกาเป็นอย่างดีให้ความร่วมมือ ทีมผู้ตรวจการเลือกตั้งของกกต.ก็พร้อมที่จะเป็นส่วนเสริมในการดูแลการดำเนินการในวันนี้นะครับ ก็เชื่อมั่นว่าในส่วนของราชบุรีจะเป็นไปโดยเรียบร้อย แล้วก็ผมจากนี้ไปผมก็จะเดินทางไปที่นครปฐมเพื่อดู กระบวนการการเลือก อีกที่หนึ่งนะฮะ ต่อจากนั้นก็จะเข้ากรุงเทพครับไปดูการเลือกของกทมที่เซ็นทาราครับ